สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แป้งค่ะ มือนี้มือเลขออกเลยเนาะค่ะ วันที่เท่าไรคะคุณแม่
วันที่สิบหกค่ะ
วันที่สิบหกเนาะค่ะ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะยังมือเศร้าเลยค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เนาะโค้งสุดท้ายอีหลีค่ะมื้อนี้มาตามคุณแม่ ประมาณเจ็ดโมงกว่าเนาะคุณแม่เนาะค่ะได้ยินว่าฝันคักโค้งสุดท้ายนี่ฝันจังไดคุณแม่
จ้าแม่แม่เหมือนว่าแม่จะไปไสจักจักหม้องเนาะคนหลายหลายปานนี้เขาเจ้าก็กินอิหยังกันเนาะเขามีกินเนื้อแบบเหมือนว่าเลี้ยงหมูกระทะอิหยังกันเนาะแม่ก็ว่าโอ๊ยอันจะเป็นเขามีเงินเนาะอันนี้ความคิดฝันแม่น่ะในใจแม่น่ะบัดนี้ก็มีเล็กน้อยที่ว่าเพิ่นบอกเลขแม่หกศูนย์งวดว่าหั้นนั่นที่เก้าศูนย์น่ะเนาะ
ค่ะ
อันเพิ่นก็มานะคนน้อยน่ะคนน้อยผู้หญิงใดผู้นี้
เด็กหน่อยผู้หญิง
แม่น
อืม
อันประมาณแปดเก้าขวบนี่ล่ะ
ค่ะ
อันงามงามคือจั่งนางฟ้านี่เพิ่นก็มาเพิ่นว่าแม่อยากบ่หมูกระทะแม่ก็ว่าแม่ก็อยากอยู่แต่ว่ามันแพงแม่ก็ว่าแม่นั่นสิได้กินอยู่บ่อันในความคิดนะแม่ก็เว้ากับคนน้อยโอ๊ยบ่ยากเพิ่นเอาหูมาเพิ่นว่าอันคนน้อยน่ะว่า
โอ้
เพิ่นก็กระซิบใส่หูแม่อันหนูสิบอกหวยแม่อันสี่หกเจ็ดเพิ่นว่า
สี่หกเจ็ด
แม่นบัดนี้เพิ่นก็ว่าบัดนี้แม่แม่ก็ลงแม่ก็ลงนำหมายถึงสิแม่นเลขล่างบ่จักคือ
ลงน้ำจังได
อันเพิ่นสิว่าเลขล่างบ่จักเพิ่นบ่ได้เว้านะเพิ่นเพิ่นบอกว่าแม่ก็ลงนำเป็นสิบห้าสิบหกจั่งซี้
อ๋อ
เหมือนว่าอันอันนั้นอาจจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งบ่จักสี่หกเจ็ด
อื ม สี่หกเจ็ดกับสิบห้ากับสิบหก
บัดนี้แม่ก็บ่เข้าใจแม่ว่าเออแม่แม่ว่าแม่บ่เข้าใจดอกจักเว้าหยังอันบัดนี้เขาเจ้าคนนั้นก็เอาเนื้อมาให้แม่กินเดะ
คนใด
คนที่เขากินหมูกระทะนั่นแม่แม่ก็บ่ได้จ่ายเงินจักบาทเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาให้แม่
อืม ค่ะ
อันแม่ก็กินนำเขาอยู่
โอ้ แสดงว่าฝันดีเด้แนวนี้
บัดนี้บัดนี้แม่บ่เข้าใจดอกจักลูกเว้าหยังอันคนน้อยอันเด็กน้อยก็บอกว่ามามาหนูสิเขียนให้เพิ่นก็เขียนให้สี่หกเจ็ดเพิ่นก็วงเพิ่นก็เขียนหนึ่งหกเพิ่นก็วงแล้วก็หนึ่งห้าวงซี้นะ
อืม
เออแม่ก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้าแม่ก็ฟังซั้นล่ะ
ค่ะ
งวดว่างหั้นก็เพิ่นนี่ล่ะบอกแม่ว่าเก้าศูนย์กลับหัวเด้อเพิ่นซิมใส่หูแม่ก็บ่เข้าใจดอกเพิ่นก็เขียนให้ว่าเก้าศูนย์หกศูนย์แต่แม่ได้บ่หลาย
อืม คนน้อย เด็กน้อย ผู้หญิงผู้เก่ามาบอก
แต่ว่าหากบ่แม่นหากบ่แม่นกุมารนะคะ
บ่แม่นกุมารแต่ว่าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงเป็นตาฮักคือนางฟ้านี่
แม่นเป็นตารักเป็นตารักขาวขาวเพิ่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นพาแม่เหมือนว่ามีคนไปไสแบบแบบหลายแม่ก็ไปนำเขา
อืม
บัดนี้ไปก็สิเห็นร้านแบบงามเนาะเขากินหมูกระทะกันนะมีแต่เนื้อหมูเนื้อเนื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
แบบเขากินจิ้มจุ่มอิหยังกันแม่เหมือนว่าแม่ก็ไปคนเดียวบัดนี้เพิ่นก็มาหาแม่
โอ้ ถือว่าเป็นฝันดีได้กินพ่อแม่นบอกคุณแม่
แม่นแต่ว่าคน อั่น เด็กน้อยก็บอกว่าแม่เจ้าอยาก อยากอยู่บ่แบบนี้แม่ก็ว่าโอ๊ยแม่บ่มีเงินซื้อดอกมันแพงเนาะในความฝันแม่นั่นนะเป็นตาแพงร้านบักใหญ่หนึ่งเพิ่นก็เลยมาพี่
ค่ะ ค่ะ
อั่นหนูจะให้หนูจะบอกแม่เพิ่นว่าหนูจะให้เงินแม่ไปซื้อเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ซิมแม่เนาะทีแรกซิมแม่ก็ได้ยินอยู่สี่หกเจ็ดนั่น
ค่ะ
อั่นเพิ่นก็บอกว่าแม่ให้แม่ตัดลิ้นเอาเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอกว่าสิบหก
อืม
สิบห้า สิบหกแม่ก็บ่เข้าใจเนาะอิหยังลางๆเริงๆแม่ก็ว่า อั่นข้างล่างอิหยังล่ะมันเว้าเนาะ
ค่ะ อืม
บัดนี้มันก็เพิ่นก็มาเขียนให้แม่เลย
เขียนให้เลยสิบห้าสิบหกลงลาง
เออแล้วก็สี่หกเจ็ดบน
แล้วก็ สี่หกเจ็ดเป็นบนเนาะ
แต่เพิ่นซิมใส่หูนะสี่หกเจ็ดเพิ่นว่า
อื
สิบห้าสิบหก
ม ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นลางจั่งซี้นะเหมือนว่าตัวนั้นอาจจะเป็นบนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้บัดนี้เพิ่นก็บอกแม่แล้วเพิ่นก็เขียนให้บัดนี้ อั่นเขาเจ้าอยู่ในนั้นเขาก็เอา อั่นหมูเอาเนื้อมาให้แม่กินแม่ก็กินนำเขา
อืม
ในความฝันนั่น
ค่ะ ในความฝันนี่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะตัวเลขที่ให้มาสามตัวกับสองตัวเนาะค่ะ
แม่น
แยกชัดเจนเนาะค่ะสามตัวบนสองตัวล่าง
บัดนี้เพิ่นบอกว่าให้แม่ตัดลิ้น
ตัดเลนน้ำเนาะคุณแม่อย่าลืมตัดค่ะ
ตัดลิ้นที่ว่าเพิ่นให้ว่าสี่หกเจ็ดนั่นให้แม่ตัดลิ้น
ค่ะ ตัดกับหมุนเนาะ
แม่นแต่ว่าบ่รู้ว่าสิบหกมันสิเป็นสิบเก้าบ่ตัวนี้เนาะมันก็เคยเนาะ
ค่ะ ตัดกับหมุนแล้วก็หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันก็อย่าลืมกลับหัวน้ำเนาะค่ะ เป็น
แม่แม่ก็บ่บ่ว่ามันสิเข้าบ่เข้าเด้อค่ะเนาะความฝันแม่ก็เลยเว้า
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ เป็นแนวทางของแม่แป้งค่ะ
จ้า
ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายอีหลีเนาะคุณแม่เนาะค่ะมาตามมือเลขออกเลยค่ะยามมื้อเช้าค่ะ
ฝันเมื่อคืน
ค่ะขอบคุณแม่แป้งค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แป้งค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายของแม่แป้งเนาะค่ะ มือเลขออกเลยค่ะ แอดมาตามเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้าย มาตามแม่แป้งประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะค่ะ แม่แป้งนี่เพิ่นฝันโค้งสุดท้ายนี่ฝันคักเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า ฝันว่าจักไปไสว่าสั่นมีคนพาไปเพิ่นว่าไปน้ำเขาเพิ่นว่าคนหลายหลายเพิ่นว่าเขาเจ้าพากันย่างเขาลานหมูกระทะเพิ่นว่าเป็นร้านอาหารนี่ละเพิ่นว่าค่ะแม่แป้งนี่ก็ไปน้ำเขาเพิ่นว่าเขาก็กินกันสนั่นสั่งมากินสนั่นแม่แป้งนี่ก็เลยไปนั่งใส่โต๊ะเนาะค่ะนั่งลงโต๊ะคือกันแต่บ่ทันสั่งหยังเพิ่นว่าบ่มีเงินเพิ่นว่าในความฝันนี่อยากอยู่แต่บ่มีเงินเนาะค่ะก็นั่งแนมเบิ่งเขาเพิ่นว่าแล้วมีเด็กน้อยเพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงมาเพิ่นว่า เป็นคือนางฟ้านี่เพิ่นว่าค่ะเด็กน้อยผู้นั้นเนาะค่ะเป็นตาหักขาวเพิ่นว่า หน้านี่ใหญ่เอิงเถิงเลยเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าหันเป็นเด็กน้อยที่น่ารักแฮงเพิ่นว่าแต่งตัวคือนางฟ้าเลยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันมาฮอดก็มาถามแม่แป้งว่าแม่เจ้าอยากอยู่บ่ถามแม่แป้งเนาะค่ะแม่แป้งก็บอกว่าอยากอยู่แต่แม่บ่มีเงินแม่แป้งบอกเนาะค่ะนางฟ้าผู้นั้นเนาะค่ะก็เลยมากระซิบเลขใส่หูของแม่แป้งเนาะค่ะถ้าเจ้าอยากได้เงินเจ้าซื้อเอาเด้อว่าซั่นสี่หกเจ็ดว่าซั่นบอกแม่แป้งเนาะค่ะ แล้วก็บอกอีกว่าโล่งลาง สิบห้าสิบหก บอกแม่แป้งแนวนี้เนาะค่ะแม่แป้งก็เลยบอกว่าแม่แป้งบ่เข้าใจแม่แป้งว่าบ่เข้าใจความหมายเนาะค่ะ ว่าหมายถึงหยัง นางฟ้าน้อยก็เลยเขียนเลขว่าสั่นใส่กระดาษให้แม่แป้งเบิ่งเลยว่าสั่นวงกลมให้พร้อมแบบนี้ละว่าสั่นสี่หกเจ็ดเพิ่นว่าแล้วก็สิบห้านี่ก็วงกลมให้สิบหกก็วงกลมให้เพิ่นว่าวงกลมให้เบิดทั้งสามขุมเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนั่น พอแม่แป้งเห็นเลขแล้ว ก็มีผู้ชายเพิ่นว่า เอาหมูกระทะมาให้กินเพิ่นว่าในความฝัน เต็มโต๊ะกินจนอิ่มเพิ่นว่าค่ะบ่ได้เสียเงินจักบาทเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าแม่แป้งได้กินจนอิ่มเพิ่นว่าในความฝัน หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ แม่แป้งก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขก็คือสี่หกเจ็ดเนาะค่ะ เป็นเลขที่นางฟ้าน้อยนี่หรือว่าเลขผีบอกเนาะค่ะ สี่หกเจ็ดเลขสามตัวก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำแม่แป้งบอกว่าอย่าลืมเนาะค่ะตัดนำกลับนำหมุนนำในเลขสามตัวนี่เพิ่นว่าค่ะย้ำพร้อมเนาะค่ะบ่แน่เพิ่นว่าเก้ากับหกอาจสิกลับหัวก็ได้เพิ่นว่าค่ะเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้เพิ่นว่าค่ะแล้วก็ เลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่เนาะค่ะแม่แป้งเพิ่นบอกสิบห้ากับสิบหกเพิ่นว่าค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าหนึ่ง กับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่าอาจสิกลับหัวก็ได้เนาะค่ะ โต๊ะกันนี่แม่แป้งเพิ่นให้สิบเก้าเนาะค่ะสิบเก้าเพิ่นว่ากันไว้แน่เพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของแม่แป้งค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับแม่แป้งสุขหูสุขคนค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ